สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะมาเพิ่มยอดผู้ติดตามใน TikTok กันนะคะ จะมีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเข้ามาที่ TikTok กันนะคะ แล้วเราก็จะพิมพ์คำว่า เคมโซเชียล นะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิกไปที่อันแรกกันเลย อ่าและมาเข้ามาแล้วนะคะหน้าตาเว็บไซต์ของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีสมาชิกแล้วนะคะ ก็สามารถไปที่ลงชื่อเข้าใช้กันได้เลย และเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เพิ่งเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกนะคะ ก็สามารถไปที่สมัครใช้งานตรงนี้กันได้เลยค่ะ และมาเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะคะหรือแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมคลิกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะ และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้วุ่นวายก็สามารถล็อกอินด้วย Google กันตรงนี้ได้เลยค่ะ และเนื่องจากเรานะคะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ เราก็จะขออนุญาตกดกลับไปที่หน้าแรก แล้วก็ไปลงชื่อเข้าใช้กันเลย และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้เติมเงินก็สามารถเติมเงินได้ตรงบริการเติมเงินตรงนี้เลยนะคะ และช่องทางการเติมเงินของเรานะคะ ก็จะมีเลือกสามช่องทาง ช่องทางที่หนึ่งก็จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร ช่องทางที่สองก็จะเป็น True Money Wallet และช่องทางที่สามก็จะเป็น Cryptocurrency นะคะ เพื่อนๆก็สามารถอ่านคำแนะนำจากตรงนี้ได้เลยเสร็จแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการแล้วก็ไปกันที่เติมเงินได้เลยค่ะ ต่อมาเราจะไปที่คำสั่งซื้อกันนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเพิ่มผู้ติดตามใน TikTok กันนะคะ แล้วก็คลิกตรง TikTok เลยเนาะ ถัดมาในส่วนของหมวดหมู่นะคะ เราก็จะเข้าไปดูกันเลยนะคะมาเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีหมวดหมู่ให้เลือกหลายหมวดหมู่เลย หรือเพื่อนๆจะเลือกตามเรากันก็ได้นะคะ ถัดมาในส่วนของบริการนะคะ ก็จะมีบริการให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของลิงก์นะคะ แล้วก็จะขออนุญาตกดกลับไปที่หน้า TikTok กันนะคะ แล้วเราก็จะมาคัดลอกลิงก์กันตรงนี้เลยนะคะ และจำนวนที่เราต้องการนะคะ เราก็จะใส่เป็นจำนวนหนึ่งร้อยนะคะ โดยเวลาเฉลี่ยของเราก็จะอยู่ที่สองชั่วโมงห้าสิบนาทีนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่สิบสามบาทนะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่สั่งซื้อกันเลยค่ะ เมื่อเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีแท็บสีเขียวนะคะขึ้นให้เราแบบนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเช็คเข้าไปดูกันได้เลยนะคะ ต่อมาเราจะไปที่ประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรา และตรงนี้ก็จะเป็นแท็บสถานะของเรานะคะ ก็คือระบบกำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเอง ต่อมาในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็แชร์ลิงก์นี้ต่อให้เพื่อนๆได้เลย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจและคลิกเข้ามาที่ลิงก์ของเรา เราก็จะมีอัตราค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำที่หนึ่งร้อยบาทกันอีกด้วย และเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังพบเจอกับปัญหา ก็สามารถแจ้งปัญหาที่พบเจอให้กับแอดมินได้เลย โดยเราจะเข้าไปต้องติดต่อแอดมินกันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถแจ้งปัญหาให้กับแอดมินของเราได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ จะแจ้งเป็นไฟล์รูปภาพก็ได้เช่นกันนะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่ส่งตัวกันได้เลยค่ะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการแจ้งปัญหาผ่านทางไลน์ก็สามารถคลิกมาที่ไลน์ตรงนี้กันได้เลยนะคะ และเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมี คิว อาร์ Code ขึ้นให้เราแบบนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็แจ้งปัญหาให้กับแอดมินของเราทราบกันได้เลยค่ะ ต่อมาเราจะกลับมาที่หน้า TikTok กันนะคะ ตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามของเราก็มีอยู่เจ็ดคนนะคะ เราก็จะขออนุญาตเล่นหน้านี้สักครู่นะคะ และเราจะมาดูกันนะคะว่ายอดผู้ติดตามของเราจะเพิ่มขึ้นบ้างหรือยัง ตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามของเราก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะตัดภาพไปเจอกันอีกครั้ง คือตอนที่ยอดผู้ติดตามของเราขึ้นจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แถมระบบนะคะยังมีแถมมาให้แล้วด้วยนะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจเว็บไซต์ได้ดีแบบนี้นะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้บริการเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันได้เลยนะคะ และในวันนี้นะคะ หากเราผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ